เนื่องในโอกาส สิบสอง ปี ผมก็เลยอยากจะ สื่อสารไปยังสังคมประเทศไทย วันนี้เนี่ยนะฮะคำพิพากษาศาลถึงที่สุดอย่างน้อยในเรื่องสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือไม่มีกองกำลังติดอาวุธชายชุดดำ เรื่องที่สองก็คือว่าเสื้อแดงไม่ได้เผาบ้านเผาเมือง หลักฐานก็คือคำพิพากษาของศาลฎีกาในกรณีของการเผาตึกตลาดหลักทรัพย์ นะครับ แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์กับเซ็น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะ ส่งเสียงไปยังสังคมนะฮะว่าควรจะเรียกร้องให้ปปชทบทวน และหยิบยกกรณีของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณและอนุพงษ์เผ่าสุวรรณเนี่ย ขึ้นมาพิจารณา เพราะว่า กรณีของปปชยกเนี่ยเขากล่าวหาว่าพวกเรานี่มีกองกำลังติดอาวุธในวันนี้พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าไม่มีไม่มีกองกำลังติดอาวุธ นี่คือข้อที่หนึ่งนะฮะ ผมอยากให้ทางปปช หยิบยกเรื่องอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยขึ้นมา พิจารณาใหม่เพราะนี่เป็นข้อมูลใหม่เลยไม่เคยปรากฏก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องที่สองเนี่ย ถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่า ถ้าไม่มีใครทำผมอยากจะเรียกร้องให้พี่น้องเสื้อแดงทั้งประเทศจัดตั้งกันขึ้นมา ตั้งคณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ เดือนเมษาพฤษภาปีห้าสามเพราะเรายืนยันว่าเราไม่มีกองกำลังติดอาวุธชายชุดดำเรามาเพียงเพื่อเรียกร้องยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนอย่างสันติวิธี พร้อมๆกันนั้นผมเรียกร้องพี่น้องเสื้อแดงทั้งประเทศจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อร่วมกันผลักดันผมเชื่อว่าเสื้อแดงถ้าที่ผมฟังที่อาจารย์ธิดาพูดนะก่อนหน้านี้สิบล้านเที่ยวนี้ก็น่าจะประมาณห้าล้านถึงแปดล้านอะไรก็ประมาณนั้นน่ะ นะฮะบริจาคเงินกันคนละสักนิดสักหน่อยเนี่ยช่วยกันผลักดันตั้งอนุสรณ์สถานของคนเสื้อแดงขึ้นมานะครับและข้อต่อมาก็คือว่าเรียกร้องให้พรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยนี่กรุณาทำตามเจตจำนงของคนเสื้อแดงเจตนารมณ์ของคนเสื้อแดงก็คือต้องการระบอบประชาธิปไตยอันมี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดย อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ถ้าพูดเป็นรูปธรรมก็คือว่าต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้กลายเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนทั่วทั้งประเทศ ได้มีโอกาสยกร่างโดยตรงไม่ใช่ใช้รัฐธรรมนูญหกสิบ ของคสช.แล้วผ่านการทำประชามติกำมะลอ นะผมว่าสิบสองปีมันยาวนานเพียงพอแล้วแล้วผมรอวันนี้ทั้งนี้เนื่องจากว่าต้องการให้เรื่องมันชัดๆว่าเราไม่มีกองกำลังติดอาวุธชายชุดดำ เดี๋ยวนี้มันชัดเจนแล้วนะครับผมท้าทุกฝ่ายถ้าคุณต้องการพิสูจน์ออกมาเลยเพราะว่าศาลพิพากษาแล้วครับ แล้วนอกจากนี้ผมก็ยังยืนยันนะครับว่าคนเสื้อแดงไม่ได้เผาบ้านเผาเมืองครับ